อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ว่าแต่ยืนอยู่หม้องต้นกล้วยงามคักแต่บัดนี้
เออได้วิว แจ้งจางปาง แต่ว่าคนเพียงเดียวคนบ่เห็นหุง
<chuckles>
<laughs> แจ้งจางปางคือคนบ่เห็นหุง
มันบ่เห็นหุ่งก็บ่เห็นเลยล่ะจะมาแจ้งจ่างป่างจั่งใด
<laughs> เออ ผู้คนเห็นหุงพี่แล้วมันแจ้งจางปาง
อืม
ทางสิเบิ่งแจ้งอยู่
อืมโตแต่ว่า
คุณเห็นไอ้แซมย่างอยู่
ข้อยเห็นก็ยังบ่เห็นเนาะข้อยอะเห็นนงกง่างกง่าวซื่อๆบ่เห็น <chuckles> เออ
ฮะ เห็นเห็นเห็นมัวมัวบ่ยาย โอ้
บ่เห็นเป็นคน
มันใครอยู่กันบุบมัวบุบมัว
เห็นยังเห็น
คันบ่เห็นเลยนี่ติมันคักหลาย
อืมเพิ่นเห็นอยู่
อืม
เพิ่นล้างถ้วยก็ได้อยู่
หายาหยังมากินน้องจึงจะเห็นดี
แต่บ่ถึงว่า บ่ถึงว่าจ่างป่างคือแต่กี้นั่นนะหากหากพอใช้ได้อยู่
อืม
อืม ใช้ได้เป็นบางอย่างนี่แหล้วเฮ็ดได้บ่หมดซุอย่างล่ะ หุงข้าวนึ่งข้าวก็บ่ได้
อืม ตอนนี้นึ่งข้าวบ่ได้
บ่
โอ้ บ่เห็นหุงแล้ว
อืม
ก็ถือว่าบ่เห็นหุงแล้วนึ่งข้าวบ่ได้เนาะ
ไปงมหาเตาไฟก็บ่เห็นเดี๋ยวนี้
จักสิดังไฟจั่งใดเนาะ
อืม
อืมลำบาก อย่างหนึ่งนี่คนบ่เท่ากันนี่ล่ะ เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาก็เกิดคือกันอยู่อาการสามสิบสองอยู่ที่แรก
อืม
บัดบั้นปลายมามาเป็นจั่งซี้นี่แหล้ว อย่างขี้ร้ายก็เห็นหุ่งก็ไคอยู่เนาะ
แม่น
อืม
แต่ว่าหูพัดดีอยู่
เออ
ตาพัดบ่เห็น
จานรับดาวเทียมดีอยู่
แม่น
คลื่นสัญญาณจานคลื่นสัญญาณดี <laughs> แต่ว่าแต่ว่าสายตาบ่ค่อยดี
อืม
เออ มันก็กลับกันจั่งซั้นล่ะเนาะ
แม่น
กลับกันไป นี่ บ่ได้มาหา ที่แรกว่า อ้าให้ยายฝันกะว่าให้ยายฝันก่อนน่ะนะก่อนค่อยสิมา
อืม
คันยายบ่ฝันก็คันมาแล้วย้านเสียเที่ยว เสียเที่ยวเสียเสียเที่ยวยายเดะบ่เสียเที่ยวผม
อืม
อืม ยายเพิ่นสิพอกระเทินนี่นะ
แต่ว่าว่าบ่ฝันยายก็จำได้ลางๆนะว่าฝันฝันหาว่าคนบ้านนั้นนะบ้านข้างทาง
อืม
บ้านมาคั่วด้วงให้กินนะแม่
อืม
<chuckles>
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดขัวด้วงให้กิน
คั่วด้วงอืมคั่วด้วงให้กินตัวนี้
ขัวด้วง
มันคั่วแล้วอันมาให้กิน
อืม
แม่ยายได้กินของมันสามโตขณะว่าโอ๊ยกูกินแค่นี้กูก็อิ่มแล้วว่า
ขัวด้วงติ
อืม คั่วด้วงเขาไปเก็บอยู่นำอันที่เขาไถให้อ้อยให้หยังแหม
อืม ได้กินด้วงสามตัว
อือ
เอ้า
ก็เลยฝันแค่นั้นละเลยฮู้เมียขึ้นแหม
อืม
กูอิ่มแล้วล่ะกูกินแค่สามโตแค่นั้นก็เลยว่างี้ บ้านเลขที่เขาว่าหยังก็ สองหนึ่งบ่
บ้านเลขที่
อืม สองหนึ่งแต่ว่าอายุเขาว่าห้าสิบเอ็ดคือกันเจ้าของคนที่คั่วด้วงนะ
คนที่ขัวด้วงให้กินนะ
อืออายุห้าสิบเอ็ด
<laughs> แต่ว่าคนคนนั่นนั่นหลายคักเด้งว่าเนี่ย
อืม
คนฝันเกี่ยวเลขสองหนึ่งกับเลขห้าหนึ่งหลายหลาย
อืม
โอ้อายุเพิ่นห้าสิบเอ็ดปี
แม่น
บ้านเลขที่เพิ่นก็สองหนึ่ง
แม่น
อืมฝันว่าได้กินด้วงเนาะยายเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้กินขัวด้วงนะครับฝันว่าได้กินขัวด้วงตัวด้วงด้วงกับเป็นตัวหนอนนั่นแหละนะครับ
อืม
เป็นตัวหนอนนะครับ
นอนที่ว่ามันเป็นอยู่กับป่าอ้อยเขานะแม่
อืม เออเอาเขียนเป็นตัวหนอนนะครับให้เป็นภาษากลางๆไปนะครับ
อืม
อืมบ้านเลขที่สองหนึ่งบ้านหลังนั้นแม่นบ่ครับ
แม่น สองหนึ่งนั่นเลขที่เพิ่นบ้านเพิ่น
บ้านเลขที่สองหนึ่งอายุห้าสิบเอ็ดปี
แม่น
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับผู้อายุห้าสิบเอ็ดนี่ผู้หญิงบ่
ผู้หญิง อืม
อืมเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบเอ็ดปีบ้านเลขที่สองหนึ่งอืมก็น่าคิดน่าคิดกันว่าฝันว่าได้กินมาฮอดที่แรกกันยายว่าอันพระเพิ่นให้เลขมาตัวใดก็
พระเพิ่นให้เลขเพิ่นเว้ามาเพิ่นเว้าให้หมู่ก็มาเว้าให้ฟังว่าให้เลขหกหนึ่งสี่บ่
อืมผมขอถามอีกนะ หกหนึ่งสี่บ่ครับ
อืม
หกหนึ่ง <laughs> บ่หกหนึ่งสี่เลขพระเอามาให้เนาะเพิ่นเคยให้เนาะ
จ้ะเพิ่นเคยให้อยู่
อืม หกหนึ่งสี่นี่ก็เลขพระเด้อครับเด้อเอาเป็นหกสี่หนึ่งโอ้ยไปรถเอามันก็โยมกันคือเก่านั่นล่ะ
อืม <laughs>
เออเขียนกลับกันไว้เสยเอาเป็นหยังพอเฮงยังค่อยเขียนลงน้ำเพราะว่าห้าเทียมมันออกของพระหกสี่หกหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งเอากลับเอาเด้อครับเด้อนะพอเฮงสิขีดคันไว้จังซี่นะครับเดี๋ยวพอเฮงสิอธิบายนะครับเด้อคุณยายเพิ่นก็เว้าบ่เก่งเว้าบ่เป็นดอกอืมเพิ่นบ่ใครเว้านะครับนี่คุณยายเพิ่นฝันนะครับยายเหนียมฝันนะครับเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้กินขั่วตัวหนอนนะครับเอาไปคั่วมากินนะครับอ่า เพิ่นว่าด้วงเพิ่นว่าด้วงนะครับที่เกิดน้ำปลาอ้อยเนาะยายเนาะ
แม่นเกิดอยู่นำป้าอ้อย
ครับ บ้านเลขที่ที่เพิ่นเฮ็ดสู้กินนะบ้านเลขที่สองหนึ่งนะครับแต่ว่าคนที่เฮ็ดสู้กินนะครับ คนที่อันขัวด้วงสู้กินเนี่ยอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นผู้หญิงนะครับเด้อ เป็นผู้หญิงอายุห้าสิบเอ็ดปีบ้านเลขที่สองหนึ่งนะครับ ส่วนเลขพระนะครับเลขพระที่เคยให้เพิ่นนะครับงวดนี้เพิ่นให้หกสี่หนึ่งหกหนึ่งสี่นะพอเฮงเขียนผิดพอเฮงก็เลยตัดให้เลยนะครับเป็นหกสี่หกหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ นี่เป็น แนวทาง ของคุณยายเหนียมในงวดนี้นะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ที่มาเป็นแบบนี้ ฝันแต่เมื่อใดก็ยายผมก็ลืมถามตัวมึงหันแหม
ฝัน ฝันเร็วๆนี้เนี่ยเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบสามมันบ่
อืมโอ้ฝันหัวก็ฝันมือวานมือก้อนนี่ตอนนี้
กำลังฝันเห็นเออเมื่อนี้เมื่อเร็วๆเมื่อก่อนนี่ล่ะ
อืม หัวก็ฝันเห็นมือวานมือก้อนนี่เนาะ
ก็เลยฝัน ฝันสั้นๆอย่างนี้ก็ยังว่าเอ๊ะคือจะฝันนี้วะ
อื ม อืม เอฟ ซี ตีได้ก็ตีให้นำ
อืม โอ้เอา
นั่นก็ฮ้อนเอานะ <laughs> เอาจากน้อยอากาศเพิ่นว่าวันที่ยี่สิบแปดนี่เขาเจ้าข่าวว่าสิมี
ฝน
พายุฝน
อืม
อืมมันก็เอามาเอามาสิละมื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าอีก สองสาม มื้อก็มาแล้ว
แม่น
เพิ่นว่าภาคอีสานนี่สิรับเต็มๆเลยว่าซั่น
อืม
เอารับก็อย่ามาแฮงคักหลายเนาะลมก็ได้เนาะ
บ่อยากได้ลมหรอกอยากได้ฝน
เอออยากได้อยู่ฝนแต่ว่าลมมันสิมานำนี่ติ
เออ
คิดยากลมสิมานำฝนนี่ล่ะ
ถ้าลมมาก็จะมาแห้งหลาย
อืมก็มาพอ พอเป็นพิธีเนาะ
พอเย็นๆนี่ก็ใครอยู่
เออเอามาพอเป็นพิธีใคร
บ้านเฮือนแห้งบ่คุ้มฟ้าคุ้มฝนอยู่
เออ
ลมหลายก็แห้งบ่มีที่จะอยู่มันสาดเข้าไหม
มันสาดเข้าบ่
อ่า
อืม มันก็เป็นธรรมดา
ก็ได้เฮ็ดเนี่ย
ขนาดเขาเจ้าเฮ็ดหลังใหญ่ๆงามๆมันก็ยัง มีปัญหาอยู่ว่าจังนึง
อืม ได้ยินว่าทางใดเนาะเขาข่าวว่าบ้านสามสิบหลังพุ่นลมพัดน่ะ
โอ้ลมเอาไปกิน
แต่ว่าหญ้าคาพัดบ่พัดบ่ได้พัดแต่มุ้งมุ้งอันสันไทย
มุงกระเบื้องมุงไอ้ เงินท่าน
อือ
โอ้
มุ้นมุ้นสะอันมุ้งสันไทยพัดไผพัดว่าหั่นเวลาหญ้าคาพัดบ่พัดว่าหั่นว่า
อืม พังเมิดล่ะติ
อือ ได้ยินข่าวเพิ่นเว้าอยู่
อืม
แล้วยามนี้บ่ได้ฟังเลยข่าว
อืม
วิทยุบ่มีถ่าน
วิทยุหมดทันละ
เออ กินถ่านให้เลยวิทยุเทื่อ
อืม
ซื้อมาชุดหนึ่งก็บ่ได้พอเดือนไหม ก็จักเก็บยังจะเป็นกินถ่านครับ
คันเราใช้ไปโดนมันก็สิเปลืองนั่นล่ะครับ
แม่น
มันจะสิเปลือง
มันก็สิหมดอายุมันเดนะมันโดนละ
แม่น อายุการใช้งานมันก็
อืม
อันนั้นลง กินถ่านกินหยังไปซะแล้ว
แม่นอยู่
วิทยุก็ได้
อืม
เอาพี่น้องท่านผู้ชมตามเบิ่งนะครับเด้อ คันพี่น้องท่านได้กล้าลงทุนก็เบิ่งไว้แต่ว่าคุณยายเหนียมคันเพิ่นได้ฝันนำนี่ เออ เข้าดีคือกันนะครับแต่ว่าก็ หลายงวดแล้วดิบ่เข้านี่เนาะ สองสาม งวดแล้วเนาะ
แม่นอยู่ จักเป็นหยังจั่งบ่เข้านี่ งวดนี้ให้เข้าเด้อเด้อ
ว่ามันฝันได้อยู่งวดนี้ขอให้เข้านะครับเด้อ ขอให้เข้าให้พี่น้องได้โชคดีนำคุณยายนะครับ อ่าลองพิจารณาเบิ่งนะครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเป็นความฝันนะครับแล้วก็เลขพระนะครับเลขพระเพิ่นให้มาก็หกสี่หนึ่ง นะครับหกหนึ่งสี่หกสี่หนึ่งอ่ะนะครับพอเห็นเขียนบ่ถูกก็เลยเอาหกสี่หนึ่งเลย เอาก็ตัดออกเป็น หกสี่หกหนึ่งสี่หนึ่งนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแนวทางนะครับให้พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมให้พี่น้องโชคๆกันมานะครับเด้อ อยู่ดีมีแรงสุขผู้สุข